คือผมเห็นรายการนี้ทางช่อง YouTube ครับ ผมเริ่มออกกำลังกายแล้วพัฒนาตัวเองมาเพื่อจะมาเป็นนายแบบเนี่ยครับ ได้หมดนะครับ
ไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจครับกำลังหัดอยู่ครับ
ฟังนะ ปัญหาของเธอคือขาโก่งทำไง
บอกเลยคุณนะไม่มีคุณสมบัตินั้น เพราะอยู่ในกล้องเราไม่ขึ้น
พี่ส้มก็ไม่ขึ้น คือ
พี่ส้มจัดขาใหม่ เออ คุณสมบัติของนางแบบนายแบบนักแสดงที่ดีคือต้องขึ้นกล้องเพราะอยู่ในกล้องเราไม่ขึ้น
พี่ส้มก็ไม่ขึ้น
สิ่งที่ดีที่สุดคือที่เขามีคือต้องขึ้นกล้อง
ใช่
คิดว่าจะทำได้ครับ
อนาคตเนี่ยจับตามองเลยคนนี้เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมาก
โอเคดีหนึ่งสองยืดตัวขึ้นมาดี ดี
นี่มันใครอยู่ในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยคือแบบว่าพอแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วคือตกใจมากรูป
กล้องไง
คือแบบว่ากลายเป็นแบบว่าเงาะถอดรูปอะค่ะ เป็นพระสังทองเลยใช่
จริงสองคนนี้คือสอง character ซึ่งเกิดได้ทั้งคู่
อือหือ